นี่เป็นการเรียงไม้ เค สาม นะครับเผาไม้ไผ่ ไม้ความยาวประมาณหนึ่งเมตร ปริมาณของไม้ที่เตรียมไว้ประมาณสามตัน ไม่รู้จะพอหรือเปล่าแต่ก็ต้องลองดูว่ายังไงนะครับ การเรียงไม้ก็เรียงลายตั้งครับ
ไม่แต่ยังต่อไม่ได้มาตรฐานที่มันเป็นอะไรนะนะ อืม ต่อมาตรฐานเราก็ได้ยากไม่ไป เราเบิ่งก็แต่เบิ่งในว่าหยังเก่าลำพูน มันได้มาตรฐานเขาทั้งเขาแต่ว่าเขาหังตกใจที่ซื่อมันแม่นอยู่บ่ละแม่นอยู่บ่ทั้งทั้งที่มันมันบ่มีหยังผิดปกติหรอก ผมมองกลัวเนี่ยคุณ ผมมองเชิงมาล่ะ เต็มที่ผมมองเชิง แต่ยังว่าผมเก็บเศษไม้ไผ่ยามมันต่ำตีนนี่คือบ่มันเอาไปเลี้ยงมันเด้ ทิมใส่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 เรื่อยๆทิมใส่ตลอดเห็นไหมบัดนี้ความร้อนมันอยู่ตลอดบัดนี้เอามันก็ขึ้นไปแนวนี้แล้วสิ โอ้โหนี่ ไป รอบนึงนี่แหละบ่บ่เกินบ่เกินเกินต่อ ตรงนั้นก็บ่เกินต่อ ทำกัน
มันเป็นน้ำปื้นบ่คน
ควันเพื่อน เพื่อนเป็นทาง ควันของเพื่อนทั้งหมด ยังไม่กลุ่มท้อง
มาดูเปิดเตา เผาไม้ไผ่ เค สาม นะครับ
ที่เหลือทำบ่ได้ความร้อนกัน ที่กองก็ย่อเอา
จากความร้อน แปดร้อยแปดสิบแปด องศา เรามาดูกันนะครับว่า
หกร้อยองศาเดี๋ยวก็ว่ามัน
จะเหลือฐานไหม
ปวดแล้ว
ไผ่ ไผ่น่าจะลงสักฟุตนึงนะ
ส่วนมากด้านบนเนี่ยความร้อนดี
อืม
ด้านบน
นอน
วางวางเลี้ยงเนี่ยมันอยู่ครับวางของเลี้ยง เรียบร้อยไม่ต้อง ก็เลย ดีเลย วางเลี้ยงหมดวันเลย
เออ
นี่พวกด้านบนส่วนบน
อ่าฮะ เดี๋ยวเอาลงมาจะครึ่งเดี๋ยวเราเก็บเป็นการตายผมกระสอบปุ๋ย
ยิงด้านบนเนี่ยตั้งไว้เขา แต่ว่าอยู่กว่าไหน ปกติเลย แต่ว่าเขาเลี้ยงยังไงล่ะมันไหลลงที่ได้เวลา
มันหดลงแล้วมันก็เลย มันมันยังหล่อนมาคือ
อันนี้ไม่แห้งนี่ ตอนนี้ไม่แห้ง
ถ้าวัดขึ้นต้องท่อนไม้แห้ง
พอเราว่าเราว่าทั้งนั้นนี่นี่รถ ด้านกลางช่วงช่วงนี้นะที่เป็นช่วงกลาง ระหว่างกลาง
อืมไอไอไอสีนี่ดูเรื่องว่าอยู่โซนไหนนะ
ด้านด้านด้านบน เขียวเขียวแล้ว ท่านองศาเขียวก็ดี
อืม
ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้ เอาน่าจะเอาพันองศาก็ได้นะพี่ ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไร ขึ้นสูงยิ่งดี
ครับ เพราะว่ามันไม่กรอบอ่ะ
มันยิ่งดีอ่ะเพราะว่า
ยิ่งยิ่งขึ้นสูงยิ่งได้นะ
แต่เดี๋ยวดูรวมๆถ้าสังฆทานมันขึ้น รวมๆอ่ะทำเท่าไหร่แล้วก็ไปดูไอ้พื้นที่ผิวอะเข้า
แล้วเราจะเพิ่มคล้ายๆว่าเราจะเพิ่มความร้อนอีกไหมอย่างเงี้ย
ดูขอบ เพิ่มไม่ได้
พอแล้วนะครับ
อืม ขึ้นถ้ามันขึ้นไม่ได้อีกอะตี
คล้ายๆว่าจะเอาทุกส่วนของของในเตาแล้วไปรวมกันใช่ไหมครับแล้วก็ไปไปแล้วแล้วแล้วก็ไปวัดดู
แต่ผมงงว่า นะ อ่าเดี๋ยวที่บดแล้วก็ส่งเข้ามันจะได้เป็น
คล้ายๆว่ารวมกันทั้งเตาก่อน
มันจะได้เป็นตัวแทนของเตา สุ่มๆตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง แต่ผมว่าแปดที่จริงแปดระดับแปดร้อยน่าจะขึ้นใกล้นั่นนะใกล้ความร้อน ใกล้ตัวพื้นนะนะใกล้พื้นไงมันจะขึ้นเพราะว่า
โอ้ขึ้นเลย
มันถ่ายมันถ่าย
โอ้
ถ่ายความร้อนได้ดีอ่ะคือใกล้พื้น
ครับข้างล่าง
พื้นล่างเนี่ยขึ้นแน่ๆเพราะว่า ใกล้ไฟ เหล็กก็อาจจะแดงเลยนะ แต่ว่าบน
ไม่แดงนะพี่
เลย
เพราะว่าตัวเตาไม่แดงเพราะว่าตัวที่ผมไปส่งจันทบุรีเนี่ย
อืม
ไม่ได้หุ้มฉนวนเลย
เลย
ครับโล่งๆเลยเทสตอนช่วงสงกรานต์นะครับ
อืมไม่หมายถึงตัวหลังเตา
ครับส่วนมากมันก็ที่แดงๆมันจะอยู่ตรงใกล้ใกล้อุโมงค์
โอ้โหสุด
เหมือนว่าเพราะว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเป็นฐานด้านในนะครับมันเลยไม่แดงไม่ไม่ถึงกับเผาตัวเตาเลยครับ
ขวามือ นี่อันนี้โซนขวามือ มันขึ้นดำๆอย่างนี้
ถ้าตัวเตาแดงตัวเตาบิดไปเลยนะพี่
อืม
ถ้าถ้าเป็นบิดไป
นั่นแหละ นี่โซนขวามือ
มันจะบิดแล้วก็จะไหม้ฉนวนจะไหม้เลย
อืม ครับ
ไอ้สีฟ้าที่พี่ว่านี่พี่ ขึ้น
ขึ้นอะไรจะถูกขึ้นแล้วไม่อาจจะไม่เสมอ คือ มันไม่ทั้งท่อนนะ
ครับ
อย่างผมบอก บางทีชิ้นเดียวกันนะไม่ใช่ว่ามันจะเป็นทั้งเส้น แล้วแต่ข้อไผ่
อืมกลุ่มนี้
อืม อันนี้ขวามือใช่ไหม
ครับ
อืม โอเค
ระหว่างระหว่างท่อด้านด้านหลัง ด้านหน้าอุโมงค์
หมายถึงหมายถึงข้างในใช่ไหมตรงกลาง อ๋อโซนซ้าย อะไรที่สบายแล้วผมนี้ เดี๋ยวเขาเกิดมาวางก็เออส่วนนี้ดี ส่วนบนนี้ดี
ต้นบนนี้ขึ้นหมดเลย
ถือว่าดีมาก ดีแต่ว่าตัวนั้น
ไม่ที่แน่ๆมันมันยาวผมว่าตรงนี้
ส่วนบนดี
ส่วนมากที่เขาไป เตาที่ไอ้เจ้าพันองศาพันองศานะบอกมันตากให้แห้งเลย เป็นข้ออย่างนี้แล้วตากแห้งมันผ่าซีกเลยนะครับมันเผา แล้วมันก็มาเทป ตอนนี้เป็นลำใหญ่ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันจะสุกทั่ว มันจะทั่วดีกว่า
ถ้าผ่าจะมันจะ
เนี่ย อันนี้กลางแน่เนาะ
ได้ ตรงกลางครับตรงนี้ ขึ้นขึ้นหมดเลย
ตรงใกล้พื้นเตาขึ้นไป
เดี๋ยวคุณจะเอาตัวบน
อืม
ช่วงช่วงหลังแล้วก็บนสุด
ตัวนี้ดี ถือว่ารวมโอเค
ขึ้นหมดเลย
อืม ยิ่งเหมือนแล้วชื่นใจนะ ด้านบนบนสุดเลยใช่ไหมบนสุดตรงกลางตรงกลางใช่ไหม
บนบนสุดแล้วหลัง ครับ หลังๆหน่อย
ขึ้นตัวนี้นี่ดี ดินแดงฮะ
ไม่เหมือนกลุ่มกลุ่มสองกลุ่มที่เที่ยวมานั้น แดงเลย
ขึ้นแต่ว่ามันอยู่ตัวของ อะไรไปดู